อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ แอดมินกลุ่มของอร่อยอร่อยนราธิวาสนะคะ Admin Cha
สลามอะลัยกุมค่ะ แอดมินดาค่ะ
วันนี้เราจะพามาร้านกล้วยทอดเก่าแก่นราธิวาสเนาะ
เก่าแก่โอ้ยแต่คนขายยังไม่แก่นะ
อ่ารุ่นตอนนี้เป็นรุ่นลูกแล้ว
รุ่นลูกแล้ว
ใช่อยู่แถวแถวโรงเรียนพิมานนะคะ
ใช่
นี่นี่นี่นะคะ
คนนาราน่าจะรู้จักนะเพราะว่ากล้วยทอดที่นี่เขาขายนานมาก
ใช่ กะกะแต่ว่ารุ่นรุ่นแม่เขาก็แบบเนี่ยอยู่ตรงข้ามร้านอิ่มนะยี่สิบบาท
บ้านเด็กดี บ้านเด็กดีเบบี้ทอดอ่า
อ่าใช่ใช่
โฆษณาให้เขาเลย ถ้าโฆษณาไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค
ใช่ ไม่เป็นไร แต่เราแต่เราอยากแต่แต่ว่าเป็นความส่วนตัวเนาะอยากแนะนำร้านนี้
ใช่ใช่อยากจะแนะนำร้านนี้เป็นการส่วนตัวเลย
ถูกถูกถูก
เพราะว่าชอบชอบร้านนี้เพราะอยู่นานมากแล้วด้วย
ถูก ถูกเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาทำอร่อยขนาดไหน
ร้าน ใช่ เราตามมาดูวัตถุดิบของเขาก่อนนะ เขาคัดสรรแล้วก็สรรหามากนะคะ กล้วยก็คืออย่างดีนะคะ จะมีหลากหลายพันธุ์กล้วยมากเลย เราไปดูกล้วยกันก่อน เรื่องกล้วยกล้วยที่ไม่ใช่กล้วยนะทุกคน
แล้วก็โดยเฉพาะ แฟนคลับตาแปรนะคะ ที่นี่เด็ดจะบอกว่าตาแปรเขาเด็ดมากนะ ใช่ จัดไป
เดี๋ยวเอากากด้วยนะลุงนะเอาฝอยๆด้วย
คุณป้าบอกว่าอุดหนุนมานานมากแล้ว
ใช่
ห้าสิบกว่า
ค่ะ
อ่า
ปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้วโอ้โหดูสิเนี่ย
ใช่ไหม
อยู่คู่กันมากับชาวนราธิวาสนะคะ นี่นะคะเขาก็จะใช้เป็นฟืนแบบนี้กายอัปปี้แบบนี้เลย นี่นะคะ ทอดวันละกี่กระทะคะหรือว่าจนกว่าจะหมดแบบตัว
ก่อนจะหมดแป้ง
จนกว่าจะหมดแป้งว่าปะแกโหลแป้ง
ห้า
คนละห้าวันละห้าโล
ถ้าฝนก็ประมาณสองเท่า
ฝนฝนแบบนี้ก็ เอาฝนก็สองเท่าเลยอืมปากก็แกกว่าปอกี่
เก้าโมง
เก้าโมงจนกว่าเจ้าของจะหมด
เก้าโมงมาทอดแล้วสิบโมงเพราะว่าน้ำมันกว่าจะร้อน
เก้าโมงมา สิบโมง อ๋อใช่ใช่ใช่อืม
สี่ห้าสิบปีเลย
ใช่แม่ยายบอกสี่ห้าสิบปีแล้วกะอานะคะกะนี่ยัวตั้งแต่รุ่นไหนแล้วอะคะ
ลูกแล้ว
รุ่นแม่แม่ตอนนี้ก็ปลาเป็นรุ่นลูกเนาะ
เดี๋ยว
อ่าเคยมาซื้อแต่ตอนอยู่พิมาน
แม่แม่ยังรู้จักพ่อตัวเอง
เออ อ่าเห็นไหมเห็นไหมรู้จักคุณพ่อดิฉันนะคะ <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมพ่อไปทำที่เมืองนอกใช่ไหม
ใช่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 โอ้โหรู้จักกันไปถึงคุณพ่อนะคะเออที่นี่นะคะเขาก็จะแบบทำแบบโบราณเลยนะคะ ใช้แบบเตาฟืนแบบนี้นะคะเออตาแปรเขาก็คัดสรรมาอย่างดีนะกำลังทอดอยู่นะ ลูกค้าเข้าคิวเยอะมากนะคะ
ตาแปรค่ะนำเสนอนิด
ไม่ใส่แล้ว
ไปเออเออไม่มันธรรมดา
นึง ตาแปรนะคะเลือกมัน
นี่ตาแปร
อ๋อใส่แล้ว
ที่ดีมาก
ใช่ตาแปรก็จะแบบเลือกเลยเนาะ
ใช่จะเลือกเลย
นี่กล้วยอะไรนี่
กล้วยกล้วย
กล้วย
มานี่
กล้วยน้ำว้าน้ำว้าเหรอ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
สำหรับใครที่ชอบทานกล้วยทอดนะคะ ก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะคะ สูตรโบราณแบบนี้นะคะ เขาหยุดขายทุกวันอาทิตย์นะคะ สามารถแวะเวียนมาซื้อหากันได้นะคะ หน้าฝนแบบนี้ก็คือฟินมากนะคะ และเป็นร้านที่ขายกันมานานตั้งแต่แอดยังเป็นเด็กนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สลามอะลัยกุมค่ะ